พี่น้องดูคนเจ็ดประเภท ที่จะได้อยู่ใต้ร่มเงาในวันกิยามะห์ หนึ่งในเจ็ดสู้นับสูจึงอยู่ได้ ใครครับคนที่คนถูกชวนทำซินา ท่านนบีจึงบอกว่าสตรีที่สวย ร่ำรวย ชวนท่านซินาตระกูลดีท่านบอกคำเดียวว่าอินนีอัคอฟุลลอฮ์ฉันกลัวอัลลอฮ์ ผมบอกกับวัยรุ่นบอกอย่าไปดูอานะเองจะไปขอให้มึงเจอแบบนั้นนะ บางคนบอกอาจารย์ผมตายุดก็ขี้เกียจอยากจะเจอเคสแบบนี้ ให้เขาชวนผมทำซินาผมจะปฏิเสธบอกว่ามึงไม่รอดนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับพี่น้องเด็กอายุยี่สิบเชิญทำซินา สวยทั้งหมดหมดเลยพร้อมทั้งหมดอินนีอัคอฟุลลอฮ์ฉันกลัวอัลลอฮ์พี่น้องดูว่าคำพูดนี้พูดง่าย แต่ยิ่งใหญ่มากในวันกิยามะห์ เพราะอะไรครับไม่ใช่เพราะท่านเก่ง แต่เพราะท่านเอาชนะฮาวานัฟซูได้ อุลามะจึงบอกว่าไม่ใช่เฉพาะผู้ชาย ผู้หญิงก็เช่นกัน พี่น้องดูแล้วผู้หญิงแต่นบีไม่พูดถึงแปลกไหมครับ นี่เป็นความงดงามในมารยาทของอิสลาม ถ้าผู้ชายชวนผู้หญิงทำซินาผู้ชายหล่อและเปรียบพร้อมผู้หญิงไม่ทำพี่น้องที่รักฮาวาอารมณ์นับสูมันเพิ่ม double มากกว่าผู้ชาย เพราะอย่าลืมว่าเรื่องซินาอัลลอฮ์ขึ้นใครก่อนครับ เรื่องขโมยอัลลอฮ์ขึ้นใครก่อนขโมยขึ้นผู้ชายก่อนเลย อัสซาริกุวัสซาริกะ ขโมยชายและขโมยหญิงฟักตอไอเดียวมาตัดมือเขาทั้งสองแต่เรื่องซินาขึ้นซินาผู้หญิงก่อนอัซซานียตุวัซซานีขึ้นเพศหญิงก่อนเพศชายเรื่องฮาวานับสู่ผู้หญิงถูกทดสอบหนักกว่าผู้ชาย แล้ววันนี้ผู้หญิงเอาชนะได้ เหมือนกับง่ายแต่อินชาอัลลอฮ์หนึ่งในอยู่ใต้ร่มเงาในวันกิยามะห์คนที่เอาชนะอารมณ์นับสู่ได้ พี่น้องจึงดูนะครับอิบาดัตในลูกคนอิสลามต้องสู้กับนับสูหมดเลย ซะกาตก็ต้องสู้ ฉะนั้นโต๊ะไม่ต้องถามแล้วซะกาตจะให้หลานนะ บางคนก็ถามอยู่นั่นแหละเราจะให้ให้ได้เลยบางคนจะให้แม่ให้ได้จะให้ลูกให้ได้ ให้ไปเลยแปดอัสนับ ไม่ใช่คนวาญิบจ่ายนะฟะก็ใครก็ไม่รู้แต่ต้องให้ ทรัพย์ใครไม่รักไปน้องแต่วันนี้ต้องให้ ลิลลาฮิตะอาลานี่คืออันดับแรกท่านต้องเอาชนะนับสู่ให้ได้ พี่น้องต้องเอาชนะอารมณ์ให้ได้ ยาเสพติดทั้งหมดวันนี้ชาบาบวัยรุ่นมุสลิม เรื่องซินาเรื่องดาดาเรื่องมุขัดดารอตเรื่องยาเสพติดผมบอกมุสลิมอย่างเดียวเอง สิ่งที่จะทำให้เราเลิกได้ อย่างเดียวครับถ้าไม่ลินและเลิกไม่ได้ ถ้าวันนี้เอาชนะอารมณ์ไม่ได้ เจ้าเลิกไม่ได้ เพราะอะไรครับ อย่างเดียววันนี้ไม่มีใครทำอะไรท่านได้ เด็กติดยาหลายๆเคส พี่น้องผมบอกวันนี้ไปอบรมที่ไหนก็ได้ ถ้าใจไม่อยากเลิกเลิกไม่ได้ แต่เมื่อหัวใจต้องการเลิกยาอัลลอฮ์อยู่บ้านก็หยุดได้ สำคัญที่สุดคือหัวใจ